เพื่อนๆเคยเห็นไหมเอ่ยถั่วฝักเล็กฝักเล็กแค่เนี้ย แต่ว่าเม็ดใหญ่มากเม็ดนี่เต็มฝักเลย
น่ากิน
ดูเม็ด
กินลอง
แต่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าถั่วอะไรนะพันธุ์อะไรไม่รู้นะแต่ว่า
ถั่วพันด้า พันไอ พันกว่า
ระวังนมหกนะ
แม่แกะ
อีหยังแกะมาได้ติ เนี่ยดู ฝักเล็กๆ เม็ดแน่นมาก
แน่นแน่นเลย ผมครับ2 เม็ด เมื่อกี้3 เม็ด
ได้อะไรกินข้าวกันเนาะวันนี้เนาะ
ขยำออก
ส่วนคุณแม่ก็ น้ำพริกผักต้มนะเพื่อนๆทำเอง อยากกินมา3 วันแล้วเพิ่งมีเวลาทำ
ขยำหูออก
มันระวังมันปิวนะ
กินถั่วกัน
เปิดเรียนวันไหนเนี่ย
เปิดเรียนวัน เปิดเรียนนั่นกรกฎา
ฟังเอาเด้อมุเจ้า
ถั่วเหลือง
อันนี้นมช็อกโกแลต
อร่อย
และ
เก็บกล้องเสียเนี่ย
น้องอิมระวังนมหก
ลองให้ดีนะกล้องเสียเลย
นมหกใส่เสื้อซักยากนะ ไปปั่นเครื่องมันไม่ออกนะช็อกโกแลตอะ
ถั่วเหลือง มีถั่วเหลืองอยู่ข้างใน อุ๊ย
สำหรับวันนี้ก็ วันนี้ลายัง
ยังไม่ลาเพิ่งกินถั่ว
เอายิบยาว
ลาอะไรวันนี้วันเสาร์เธอเฮ้ย
วันนี้วันพระราชินี
อัน นี้ฝักเล็กกระติ๊ดเดียว คอยดูว่าเม็ดมันจะใหญ่ไหม ดู เลยเม็ดเต็มฝักเลยอ่ะ
บ๊ายบาย อิมทำให้กล้องเสียแล้วเห็นไหม บ๊ายบายอะไรเรา อิมไปกินนมที่โน่นเลย
ไล่น้องทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไล่แค่เดี๋ยวกล้องมันเสียไง ถ่ายคลิปไม่ได้ เหลือแค่
ไปเด็กกันละ
เหลือแค่กล่องเดียวใช่ไหมที่เราจะแกะให้เรากินได้
อะไรนะ อะไร
ไปทิ้งก็
ถั่วนี้อร่อย
อร่อยเหรอ
เนี่ย
แม่ไปทิ้งก่อนนะ
เอาไหมมาแกะให้
แกะ
กินหมดอ่ะ
กินหมด
มือน่ะทำให้มันเป็นอุ้งๆหน่อยดิ
ถั่วผสมนมใช่ไหม
ผสมนมเมื่อไหร่อ่ะ เพิ่งแกะออกจากฝักเมื่อกี้ผสมนมเมื่อไหร่ โอ้โห เพื่อนดูอันนี้นะ เดียว ฝักกระติดเดียว เดี๋ยวคอยดูเม็ดมันนะเนี่ย โอ้ย ทุเรศมากเลยอ่ะ ดู เนี่ย
แม่ทิ้งขยะตรงไหนคะ
หน้าห้องไงในตะกร้านะ ฮะ
ก้า
ไม่รู้พันธุ์อะไร
แป๊บหนึ่ง
ตะกร้าน้ำเงินเหรอ
ตะกร้าสีฟ้าน่ะ
อิมนี่มันชอบเสียงดังตลอด อิมต้องทำให้พี่ก็เสียตลอดเลย พี่ก็หลาย พูดเงียบๆมันไม่เป็นไร
เอ้ยเอา คิมชอบเอาแกงไว้ตรงเนี้ย มันขวางทางเดินอะ
หวานแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บเอง ถ่ายวิดีโอให้เสร็จก่อนเดี๋ยวพี่ก็เก็บเอง
ฟังไปนะเพื่อนๆมันเป็นกิจวัตรประจำวัน <laughs>
ใครที่ชอบ
เรื่องสิ่งนี้แล้วว่า
ใครที่ชอบถั่วก็กดไลค์เลย
ล้างสายนุย
อิม
ปลาแล้ว ปันไฟไทยเลย
ไปเล่นไกลๆปะ การ์ตูนทำให้กล้องเสีย แล้วถ่ายไหม
เช้านี้แปรงฟันหรือยังอะ
ฮะ
แปรงฟันยัง
แปลงแล้ว
แปลงแล้วจะแปลงแล้ว
ไม่มีค่ะเลย
แปลงแล้วค่ะ
อิมชอบทำให้กล้องเสียตลอด สองรอบนะ ถั่วมีอีกไหมเนาะ อยากกินถั่วอีก
เมื่อเช้ามาเห็นเธอเอาแบบขวดมากินไม่ใช่เหรอนมอ่ะ
ขวดหมดแล้ว
ฮะ
ขวดหมดแล้ว
เอาอีกเหรอ อืม อืม เม็ดเต็มเลย
ปุ๊บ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  ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ จี๊ด
ร่วง
ปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เวลากินน่ะนะพี่คิม
ปั๊บปุ๊บ
เราต้องเอาไอ้
ปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เปลือกนอกตรงเนี้ย
ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บจี๊ด
ออกด้วย เนี่ย
ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เราต้องกินเฉพาะเนี่ยเราต้องเอาเปลือกนอกอย่างนี้ออก
ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
กินเฉพาะแบบเนี้ยเม็ดแบบเนี้ย
จี๊ด ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
วางตรงโต๊ะเลย
ปั๊บปุ๊บปั๊บ
แล้วต้อง
จี๊ด
ไปยัง
ปั๊บปุ๊บปั๊บ
วันนี้
ถั่วหมดแล้ว
จี๊ดปุ๊บจี๊ด ปั๊บปุ๊บปั๊บ
ถั่วอร่อยไหม
ปั๊บปุ๊บปั๊บ
ใครที่ชอบตัว
จี๊ด
ไปแล้วเนาะเดี๋ยวมาเจอกับพวกเราใหม่เนาะ
ใครที่ชอบกลัวใคร
ค่ะ
ไปละบ๊ายบายแล้ว
ชอบ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย